จะได้ดูแบบสวยงามเห็นปะ ไม่ต้องมัดต้องอะไรมัน เสื้อสวยจัง <laughs> มันเป็นเสื้อวงค่ะ มันเป็นเสื้อวง ที่วัยรุ่นเขาใส่กัน เน้นใส่แบบสบายๆค่ะ เน้นใส่ให้มันแบบสบายๆ อยู่บ้านนะเนาะ ชอบใส่เสื้อยืดแบบเบาๆ ใส่เสื้อหนาๆไม่ไหว สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ อืม อยู่ดีมีแฮงกันเด้อ มีความสุขทุกคนทุกท่าน มีความสุขกัน วันเสาร์แรกของปี วันเสาร์แรกของปีต้องไปไหว้ศาลหลักเมืองดีใช่ไหมครับ <laughs> ถ้าเชื่อว่าไหว้แล้วดี ก็ไม่ใช่พุทธ ก็แค่นั้น ก็เป็นความเชื่ออื่นนะ ก็เป็นความเชื่ออื่น จะเป็นความเชื่อทาง มูเตลูอะไรใดๆที่เขาเชื่อกัน เขาก็ไปไหว้กัน เขาก็ไปไหว้กัน แต่ถ้าหลักพุทธทำดีคือดี ไม่ทำดีก็คือเหี้ย แค่นั้นเลย <laughs> ถ้าไม่ทำความดีมันก็ทำความเหี้ยนะ แต่ถ้าไม่ทำเหี้ยมันก็ดี แค่นั้นเลย หลักพุทธ สุนัขขตัง สุมังคลัง สุปปภาทัง สุหุทิตัง สุขโน สุมุหุโต จะสุยิทัง เห็นไหม พระสวดอ่ะ เออ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมังอ่ะ ฮะ ใช่ปะล่ะ พระสวดไง มหาการุณิโกนาโถนั่นน่ะ เออ บุคคลประพฤติ บุคคลประพฤติดี ด้วยเลิกใดยามใด นะ เลิกนั้นยามนั้นก็เป็นที่เลิกดีมงคลดี รุ่งเรืองดีสว่างดีสำหรับบุคคลนั้นนะ บุคคลทำดียามไหนเวลาไหน ยามนั้นเวลานั้นก็เป็นเลิกดียามดีสำหรับบุคคลนั้นๆ แต่ถ้าไม่ทำก็คือไม่ได้ค่ะ ไหว้แล้วดีไม่มี แต่ถ้าเชื่อเรื่องว่าเป็นสิริมงคล เอ่อ ฮิวใจ อะไรใดๆ เอ่อ เป็นการเคารพนะ ศาลหลักเมืองก็เป็นการเคารพ บางคนก็เชื่อเรื่องอะไรอะ พระเสื้อเมืองทรงเมืองอะไรที่รักษาดูแล ประเทศดูแลจังหวัดนะ ทุกจังหวัดก็มีศาลหลักเมือง ก็ไปไหว้ ก็แล้วแต่ความเชื่อ นะ แต่ถ้าไปไหว้แล้วไปหวังว่าจะพลิกชีวิตให้จากไม่ดีกลายเป็นดีเนี่ย ไม่มีเหมือนเดิม ชีวิตคนเหมือนเดิม ชีวิตคนเหมือนเดิมทุกปีนะ ถ้าอยากให้มันดีกว่าปีเก่าก็ต้องทำให้มากกว่าเดิม นะ ไม่อยากมีชีวิตซ้ำรอยเดิมก็ต้องแก้ไขเปลี่ยนแปลงปรับปรุงชีวิตก็ดีขึ้น นะ ชีวิตก็ดีขึ้น ชีวิตก็จะดีขึ้น นะขยันมากกว่าเดิม ชีวิตก็จะสบายมากกว่าเดิม นะขี้เกียจมากกว่าเดิมชีวิตก็จะลำบากมากกว่าเดิมมันก็มีแค่นี้แหละชีวิตมนุษย์นั่น โดยที่สุดท้ายแล้วอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งสำหรับตนค่ะชีวิตเราเราก็ต้องเป็นที่พึ่งตัวเองก่อน พึ่งอย่างอื่นก็พึ่งได้หมดแหละพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้นั่นไหว้นี่ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาก็ไหว้ไป ก็ไหว้ไป ก็เป็นที่พึ่งแบบสบายใจได้อยู่รู้สึกแบบเออดีแล้วได้ไหว้รู้สึกสบายใจมีกำลังใจเดี๋ยวจะกลับไปทำงานแล้ว เดี๋ยวจะกลับไปทำงานไปสู้มันก็ได้แหละมันก็ได้เป็นชั่วครั้งชั่วคราวแต่ที่พึ่งถาวรที่พึ่งอันเกษม ก็คือพึ่งธรรมพึ่งตนนี่พึ่งได้ตลอดเวลา พึ่งธรรมพึ่งตนพึ่งได้ตลอดเวลาเวลาไหนก็ เวลาไหนก็ได้นะ ใช่ไหมล่ะพึ่งธรรมพึ่งตนมันพึ่งได้ตลอดมีปัญหามีธรรมประจำใจก็เอาธรรมไปแก้ปัญหาได้ ยากลำบากเอาตนเอามือเอาตีนเอาเท้าตนไปสู้ไปแลกเงินแลกทองก็ได้ได้ข้าวกินได้เงินใช้นี่แหละเรียกพึ่งธรรมพึ่งตนพึ่งได้ตลอดจนตาย มนุษย์แต่มันพึ่งตัวเองจนตายนั่นแหละแต่มันไม่ค่อยเห็นคุณค่าตัวเองเท่าไหร่ ความจริงคือมนุษย์มันพึ่งตัวเองมันพึ่งตั้งแต่เกิดจนตายนั่นแหละมันพึ่งตัวเอง ใช่ปะล่ะ ต่อให้แก่เฒ่าขนาดไหนถ้าปากยังต้องเคี้ยวข้าวยังต้องกลืนมันก็ต้องพึ่งตัวเอง ต่อให้แก่ขนาดไหนนอนติดเตียงถ้ายังต้องหายใจอยู่มันก็ต้องพึ่งตัวเองอะ <laughs> มนุษย์ที่ไม่พึ่งตัวเองคือมนุษย์ที่ตายไม่ต้องพึ่งตัวเองเพราะไม่มีลมหายใจแล้วไม่ต้องกลืนข้าวไม่ต้องหายใจ มนุษย์ประเภทเดียวที่ไม่ต้องพึ่งตัวเองคือมนุษย์ที่ตายนั่นแหละไม่ต้องพึ่งตัวเอง แต่ถ้าเมื่อไหร่ยังต้องหายใจอยู่ต่อให้นอนติดเตียงอ่ะ แต่ยังต้องหายใจยังต้องกลืนข้าว <laughs> มันก็ต้องพึ่งตัวเอง มันหนีการพึ่งตัวเองไปไม่ได้หรอก นะก็อะ ทำไป เอาแต่พอดีมันก็ไม่มีปัญหาหรอกค่ะนะ ดิฉันก็ดีดิฉันเนี่ยดิฉันอายุเยอะขึ้นดิฉันก็ mindset ดิฉันก็กล่อมเกลาลงเยอะนะไม่ใช่กล่อมเกลากลมกล่อม กลมกล่อมขึ้นเยอะ ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนเป็นพระหนุ่มๆนี่คือค้านหมด ค้านหมดอันนู้นไร้สาระอันนี้เพ้อเจ้ออะไรค้านหมดทุกวันนี้ก็พอเข้าใจคนละเข้าใจสัจธรรมเข้าใจคนเออ มันก็ธรรมดาแหละมนุษย์ก็มีหลายประเภทนะ มนุษย์มีหลายประเภทบัวก็มีหลายเหล่าคนเราจิตใจคนเข้มแข็งมีคนจิตใจไม่เข้มแข็งมี อืมคนพึ่งตัวเองได้มีคนที่พึ่งตัวเองยังไม่ได้ต้องหาที่พึ่งสิ่งอื่นมายึดเหนี่ยวก่อนก็มี นะมันก็มีหลากหลาย มันก็หลากหลาย เราก็เข้าใจแต่เราก็จะ เน้นการเปลี่ยนแปลงตัวเรามากกว่าการไปเปลี่ยนแปลงผู้อื่นพออายุมากขึ้นเราก็ เริ่มรู้สึกแบบ สนใจเรื่องตัวเองมากขึ้นสนใจจิตใจตัวเองมากขึ้นภายในตัวเองมากขึ้น นะสนใจแต่จะให้ตัวเองเออได้มีชีวิตอยู่แบบที่มันสงบสุข นะ ใครจะทำอะไรก็ทำไปเถอะชีวิตใครชีวิตมันรับผิดชอบชีวิตกันเราเองเราก็รับผิดชอบชีวิตตัวเราเองอันไหนที่เราได้ศึกษามาแล้วเรียนรู้มาแล้วมีประสบการณ์แล้ว เราก็เอาสิ่งที่เราได้เรียนรู้ที่มีประสบการณ์นี่แหละมาใช้สำหรับการดำเนินชีวิตตัวเราซึ่งทำได้เลย การเปลี่ยนตัวเองง่ายที่สุด ไม่ต้องไปคิดเปลี่ยนโลกเปลี่ยนคนอื่นละเปลี่ยนตัวเรา ถ้าเรารู้ว่าอะไรผิดชอบชั่วดีเราก็เอาสิ่งนั้นมาเปลี่ยนชีวิตเราก่อน มาเปลี่ยนชีวิตเราก่อน มาสนใจชีวิตเราก่อนเออเมื่อเราปฏิบัติแล้วชีวิตเราดีขึ้น คนอื่นอยากได้ความรู้ คนอื่นอยากให้เราแชร์ แง่คิดเราก็ค่อยไปบอกไปกล่าวเขาไปแนะนำเขา แต่เขาไม่ได้ขอให้เราบอกกล่าวแนะนำก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาชีวิตเขาชีวิตใครชีวิตมัน อืม <laughs> ชีวิตใครชีวิตมัน นะใช้กันไปว่ากันไปอ่ะส่งของขวัญได้นะคะส่งของขวัญได้ เอ่อปีสองพันยี่สิบหกนะคะของขวัญมาได้เลยป่ะ นะทุกคน ทุกคน ต้นอ้อยค่ะต้นอ้อยที่ยกเสาบ้านไง ต้นอ้อยที่ใช้ยกเสาบ้านไงค่ะ ดูดิ เออ สวัสดีปีใหม่ครับพี่รวยรวยเฮงเฮงสุขภาพแข็งแรงเช่นเดียวกันนะคะเออขอพรที่มอบให้ดิฉันก็ย้อนกลับไป ย้อนกลับไปหาตัวคุณด้วยให้ทุกคนมีความสุขเช่นเดียวกันปีมาทองดูสามแซบคุณแพรรี่สวยมากออกแล้วเหรอคะดิฉันเดี๋ยวดิฉันไปดูย้อนหลัง รายการสามแซบออกแล้วนะคะที่ไปกับอาจารย์เบียร์ ออกแล้วฝากไปดูด้วย สวัสดีปีใหม่นะครับขออะไร ขอสิ่งดีขอสิ่งที่ดี โอเคจงบังเกิดแก่คุณแพรรี่ <laughs> เกิดกับทุกคนด้วยค่ะ เกิดกับทุกคนด้วยค่ะ เกิดกับทุกคนด้วย ไม่ใช่เกิดกับดิฉันนะคะเกิดกับทุกคนใช้ชีวิตกันให้ดีค่ะมีสติค่อยๆคิดค่อยๆทำและอย่าประมาทตอนนี้โลกข้างนอกก็วุ่นวายนะใช้ชีวิตโลกมันมีสองโลกโลกข้างนอกกับโลกข้างในเราต้องสนใจทั้งสองอย่างนะคะ สนใจอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้โลกข้างนอกเราก็ต้องรู้ว่าตอนนี้สังคมโลกมันเป็นยังไงเนี่ยวุ่นวงวุ่นวายเวเนซุเอลาเอ่ยสหรัฐเอ่ยอะไรบุกจับประธานาธิบดีกันวุ่นวะวุ่นวายความปั่นป่วนเกิดขึ้นในโลกนะ ความปั่นป่วนเกิดขึ้นความผันผวนทางเศรษฐกิจข้าวยากหมากแพงอันนี้เราต้องรู้ใช้ชีวิตแบบไม่สนโลกไม่ได้นะคะเราก็ต้องรู้รู้เพื่ออะไรรู้เพื่อที่เราจะไม่ประมาท เรารู้ว่าโอยุคแบบเนี้ยมันเป็นยุคที่เรา เราแบบ เอ่ออะไรอะ สุรุ่ยสุร่ายไม่ได้ฟุ่มเฟือยไม่ได้ อะไรไม่ได้เศรษฐกิจมันผันผวนแบบนี้ เราก็ควรที่จะ ระมัดระวังตัวเรา เออเราก็ควรต้องระมัดระวังระมัดระวังอะไรตัวเราระมัดระวังการใช้ชีวิตของเรามีเงินก็เก็บออมไว้บ้าง นะคะเก็บออมไว้อะไรไว้เผื่อมันเกิดอะไรฉุกเฉิน เผื่อมันเกิดเรื่องฉุกเฉินขึ้นอะไรขึ้นนะคะเราจะได้ไม่ลำบาก เราจะได้ไม่เดือดร้อน สวัสดีค่ะดูรายการสามแซบก็สวยไงไม่ต้องพิมพ์รู้ตัวอยู่ว่าสวย <laughs> ไม่ต้องพิมพ์ค่ะว่ารายการสามแซบสวยเพราะว่ารู้ว่าเป็นคนสวย <laughs> รู้ค่ะว่าเป็นคนสวยพี่บุ๋มรู้อยู่ว่าเป็นคนสวยค่ะอืม <laughs> ไม่สวยได้ไงแต่งซะขนาดนั้นเนาะ จัดเต็มซะขนาดนั้นเอาอะไรมาไม่สวยล่ะ จัดเต็มจัดหนักซะขนาดนั้น เนี่ยเป็นภูมิแพ้เนี่ยทุกคนภูมิแพ้กำเริบเพราะว่า นอนน้อยปีใหม่เนี่ยทำงานไอ จัดงานอะไรงานต้อนรับแขกต้อนรับอะไร หลายวัน หลายวัน ร่างกาย ร่างกายพักผ่อนน้อย ร่างกายพักผ่อนน้อยเนี่ยโทรม โทรมมากปีใหม่ เหนื่อย อืม ก็เลยอะไรอ่ะ ภูมิตก ภูมิตก ก็เลยภูมิตกค่ะอืม อะไรใดๆไป เหตุต้องมีพิมพ์เสน ต้องมีพิมพ์เสนเมื่อคืนก็น้ำหูน้ำมูกไหลไปหมด เล่นหนังไงคะของพี่พจน์นะยังอยู่ในโรงนะไปดูได้นะคะหอแต๋วแตก หนังหอแต๋วแตกสนุกสนุก ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับของขวัญปีใหม่เนี่ยใครอยากสวัสดีปีใหม่ก็ส่งของขวัญมาเถอะไป <laughs> ส่งของขวัญมาเออ ส่งของขวัญมาเนี่ยเนี่ยส่งแบบพี่ๆเนี่ยพี่คนนี้ส่งอ่ะ เพราะว่าทำ challenge อยู่นะจะได้บรรลุเป้าหมายพี่ชื่อพี่อะไรไม่รู้อ่ะ พี่ทับทิมอ่ะ วันนี้อากาศเย็นค่ะอากาศเย็นดีดิฉันก็เลยแบบมานั่งเล่นที่บ้าน ที่มันกว้างดีนะทุกคนมันสบายใจ เนี่ยดิฉันมาอยู่บ้านใหม่เนี่ยสบายใจมันที่มันกว้างดีอะไรดี หลบผู้หลบคนมีสระน้ำ มีเสียงนกร้องอืมสบายจิตสบายใจ คุณแพรรี่แวะมาคาเฟ่เราที่เขาใหญ่บ้างได้ไหมคะเดี๋ยวไปค่ะพี่เดี๋ยวไปแต่ว่าเนี่ยทริปเนี้ยจะขึ้นเหนือ จะขึ้นเหนือจะไปจะไปกราบพระอาจารย์จะไปสุโขทัยไปไหว้พระสุโขทัยเพราะอยุธยาเราไปบ่อยแล้วจะไปสุโขทัยสุโขทัยเสร็จก็จะไปน่านต่อ ตอนนี้นะคะแผนแผนตอนนี้ก็คือที่จะไปก็คือ ที่จะที่เตรียมจะไป แล้วเดี๋ยวไปเขาใหญ่เดี๋ยวจะไปค่ะ อืมแต่แซว เอฟ ซี ว่าไปช่วยกันอุดหนุนปลาอินทรีให้ได้หนึ่งร้อยบ้าน หนึ่งร้อยบ้านนะจะพาประกรณ์ไปด้วย จะพาประกรณ์ไปด้วยค่ะอืมถ้าได้ถ้ามีคนอุดหนุนปลาอินทรีครบหนึ่งร้อยบ้านนะคะจะพาประกรณ์ไป <laughs> กระซิบรักบรรลือโลกแล้วหนึ่งนะคะก็ไปกดติดตามกันได้ อืม น้ำพริกกากหมูอร่อยขอบพระคุณค่ะน้ำพริกกากหมูอร่อย ไปอุดหนุนได้นะคะร้านเปิดแล้วน้ำพงน้ำพริกขายเหมือนเดิมแล้วแต่ยังไม่ได้ปักตะกร้าในต่อต่อ นะคะ ขอดูบ้านหน่อยได้ค่ะ วันนี้ช่างเพิ่งเข้าทำงานวันแรกนะคะบ้าช่างมาทาอะไรนะช่างมาทา เอ่อมาทาฝ้าค่ะทาฝ้าฝ้ายังไม่เสร็จ ไฟใช้งานได้แล้วอะไรได้แล้ว อยากให้เขาติดกล้องวงจรนะเนี่ยให้เขาติดกล้องวงจรรอบบ้านก่อน โอ้ยขนาดกำแพงกำเพิง มิดชิดขนาดนี้นะเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยจริงๆทุกคน อืม ทำไปเรื่อยๆค่ะ ก็ทำของเราไปเรื่อยๆตามงบประมาณ ตามงบประมาณค่ะทำไปตามงบตามอะไรของเรา มีแค่ไหนก็ทำไปแค่นั้น <laughs> รั้วสี่ล้านไม่ใช่สามไม่ใช่กี่แสน รั้วรอบบ้านเนี่ย รั้วหมดรั้วรั้วเนี้ยไม่แพงที่นั่งอยู่เนี่ยไม่แพงอันนี้มันเป็นรั้วรั้วบ้านธรรมดาไม่ไม่แพงค่ะ รั้วบ้านธรรมดาไม่แพงแพงนู่นกำแพงกันดินแพงมาก เพราะว่ามันเป็นแบบหล่ออันนี้มันเป็นแบบก่ออิฐบล็อก อันนี้ก่ออิฐบล็อกอิฐบล็อกใหญ่ก่อฉาบก็จะไม่แพงแต่ก็มีสเตย์นะแต่ก็มีสเตย์ทำกำแพงให้ทำสเตย์ด้วยนะคะทุกคนอย่าไปประมาท นะเราไม่รู้หรอกว่าบางทีอาจน้ำอาจจะท่วมดินอาจจะทรุดนะคะบางคนอ่ะทำแบบราคาถูกๆมักง่ายแล้วก็เวลาน้ำท่วมปุ๊บกำแพงคุณคุณแพงคุณพังทันทีเลยมันทนแรงอันนี้ไม่ไหวแต่ถ้ามีสเตย์ช่วยเขาอะไรเขาเนี่ยเขาจะทนนะคะ ต้องทำสเตย์ ทำกำแพงต้องทำสเตย์ต้องดึงสเตย์นะคะ ต้องดึงสเตย์ อย่าแบบ อย่าแบบ ต้องทำสเตย์ทำอะไร ต้นอ้อยค่ะข้างหลังเป็นต้นอ้อยข้างหลังเป็นต้นอ้อยเนี่ย กอเริ่มขยาย ใช่ไม่งั้นกำแพงมันล้มง่ายค่ะมันทรุดง่ายล้มง่ายเวลาแบบดินมันทรุดหรือน้ำน้ำท่วมโดยเฉพาะใครที่อยู่พื้นที่ที่เป็นบริเวณน้ำท่วมนะคะให้ทำแบบอย่างดีไปเลย กันได้ช่วยได้คุณแพรรี่เรามีคำถามหน่อยถามได้เลยค่ะมาวันนี้ไปคุยจอยๆนะวันนี้ยังไม่ได้ขายของ คุยจอยๆถามได้ค่ะคุยธรรมะค่ะสเตย์ก็คือ ตัวที่มันดึงเขาเรียกตัวดึงกำแพงอ่ะ มันจะเป็นฐานอยู่ใต้ดินที่มันจะ มันจะเป็น ดิฉันก็ อธิบายไม่ถูกนะมันเป็นภาษาช่างคุณต้องไป search เอาแล้วกันใน Google บอกว่าสเต สเตกำแพงอะไรเงี้ยมันจะขึ้น มันจะอยู่ข้างล่าง ไม่ใช่คานค่ะสเต เออรูปตัว L อะสเตคือตัวรูปตัว L เขาจะสอดเหล็กให้มันดึงกันให้มันช่วยดึงอะค่ะให้มันช่วยดึงมันจะช่วยดึง มันจะช่วยดึง คุณแพรรี่คิดยังไงกับการดูดวง เงินใครเงินมันค่ะเงินใครเงินมันอยากดูก็ดูไปค่ะแต่สำหรับดิฉันมันไม่ได้ช่วยอะไรนะ รู้ไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะว่าชีวิตมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเลยโดยตัวของคนโดยตัวของคนที่ใช้ชีวิตนั่นแหละ โดยตัวของคนที่ใช้ชีวิตนั่นแหละ เออดิฉันเชื่อที่หลวงตามหาบัวท่านสอนนะ หลวงตามหาบัวท่านสอนดีท่านบอกว่าหลวงตามหาบัวท่านบอกว่า คนน่ะนำดวงไปไม่ใช่ดวงนำคนไป สิ่งที่นำนำนำไปจริงๆเนี่ยคือคนนำดวงไม่ใช่ดวงนำเรา เข้าใจเปล่า เช่นเราจะดวงดีต่อเมื่อเราพาชีวิตเราไปทำสิ่งที่ดีๆดวงเรามันก็จะดีขึ้นชีวิตเรามันจะดีขึ้น พาตัวเองไปศึกษาเรียนรู้ มีความรู้มีการศึกษาก็เพราะเราพาตัวเองไป ก็เป็นดวงของคนที่จะมีความรู้มีการศึกษาใช่ปะล่ะ รวยก็